จังหวัดร้อยเอ็ด มอบบ้านปรับสภาพแวดล้อมผู้สูงอายุ เสริมคุณภาพชีวิตปลอดภัยในชุมชน อำเภอจังหาร วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บ้านเลขที่ สี่สิบเก้า บ้านขวาวชี หมู่ที่ สาม ตำบลแสนชาติ อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานมอบบ้าน ตามโครงการปรับสภาพแวดล้อม และสิ่งอำนวยความสะดวกของผู้สูงอายุ ให้เหมาะสมและปลอดภัย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ด นายอำเภอจังหาร ผู้นำชุมชนและประชาชนเข้าร่วม มอบให้แก่นางรุจีวงม่วน ผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่กับบุตร ซึ่งมีความพิการ เพื่อให้ทั้งสองสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างสะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้น โครงการดังกล่าวดำเนินการโดยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ผ่านกรมกิจการผู้สูงอายุ โดยสนับสนุนงบประมาณไม่เกิน สี่หมื่น บาทต่อหลัง เพื่อปรับปรุงและซ่อมแซมบ้านผู้สูงอายุที่มีสภาพแวดล้อมไม่ปลอดภัย หรือมีอุปสรรคในการดำรงชีวิตประจำวัน ส่งเสริมคุณภาพชีวิต และเพิ่มความมั่นคงปลอดภัยในชุมชน ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด กล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมแรงสนับสนุน พร้อมย้ำว่าจังหวัดร้อยเอ็ดให้ความสำคัญกับการยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนทุกกลุ่มวัยอย่างต่อเนื่อง